เด็กเหี้ยดาวินนี่เด็กเหี้ยสัตว์มึงนี่มันเด็กเหี้ยจริงนะไอเด็กแบบไอเด็กเป็ด
ไม่พูดเฉยๆไม่อะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับน้ารอนสวัสดีครับพี่สมสวัสดีครับ
ตินเก็บเลยนะหนู
สวัสดีครับ สเปซ
โทษพี่ กำลังเช็คอยู่ครับไม่ต้องห่วงกำลังเช็คอยู่ครับ
แครี่อยู่ไหนวะเอ้ย
ป่าปะ
ดาวินอยู่บ้านเหรอ
ว่าไงหนู
เงินแก๊งตอนนี้คือ
ต้องส่งยอดล้านหนึ่งไม่ต้องนับแล้ว400,000ตอนเนี้ย
เอาไม่ต้องนับใช่ไหม
เฮ้ยแครี่
ฮัลโหลครับ
ทำอะไรครับแครี่ อยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหน
หายอยู่เมืองครับ
โอเคเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
โอเค
โอเค
ล้านหนึ่ง
เจอกันล้น
ยอดส่งวันภายใน
ได้อะไรพี่ไทย
745น้อง
ไม่มีแล้วหมดยุคเดิมพันแล้ว
เหลืออีก400,000นะพี่
โอ้ยมึงก็
เก็บไว้โอเคไหม
ย่อยว่ะไอ้เวร
สวัสดีนะ
เมื่อวานผมส่งไป500,000
ใกล้ครบแล้ว
เดี๋ยวผมก็
เนี่ยพี่ไทยพี่เรียกตังแกงก็ได้นะพี่เนี่ยร้านนึงอ่ะใครมีก็จ่ายก่อนเลยพี่
ใช่ใครมีรีบพี่กินเลยก็เลยก็ได้
โอ้ตะโกนแล้วคอแหกแม่
ไอ้อิสมันมาบอยเฟนไอ้โชควันนี้ไป 1.0 มาจ้า
จริงจริงจริงไม่ได้พี่บอย
กูไปอันนี้มา
ไม่ได้เพื่อนมาเนี่ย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 เดี๋ยวดิ ทำอะไรน่ะพรุ่งนี้ก็ไปแล้วดิ
ไปไหน
อ้าวอยู่ไหมเนี่ยสรุป
อะไรนะ
ไปเที่ยวเหรอพรุ่งนี้
ใช่พรุ่งนี้ไปเที่ยว
กลับวันไหน
ฮะ
กลับวันไหน
กลับ29
29ใช่ไหมแน่ใจ ไม่มีเลทนะ
ไม่เลท
เฮ้ยแต่มึงโชคดีนะลุงเขาบอกว่าให้หยุดตั้งแต่วันที่27เป็นต้นไปนะ
ใช่
26 27อ่ะเฮ้ยถือว่าโชคดีเนี่ย
จริงเพื่อน ถือว่าโชคดีอยู่
เออโชคดี
แล้วไปพรุ่งนี้ตอน 10 โมง 11 โมง
อะไรนะ
ไปไหมล่ะ
ไปไหนอ่ะ
ฮะ
ไปที่ไหนพูดดิ
ไปพูดทำไมอ่ะ
ไปที่ไหน
ฮะ
ไปที่ไหน
ไปภูเก็ต
เฮ้ย ไปทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ไอ้ยีนากาไปปะ
ไป
ไม่ไปเหรอ
มันไม่มีเมียไง
ไปใคร
มันมีเมียมันก็ไป
อันนี้ไปใคร
พี่ยูเขาบอกว่าใครยืนในดอกคนสุดท้ายได้200,000อ่ะ
ผมไม่เอาพี่เอาเลยเปลืองของวะเนิร์ก ไม่ใช่ ไม่เล่นเนาะเนิร์กไม่เล่นดีกว่าเนาะ เนาะ
เอาไงนะ
กลับวันไหน
ไป กลับ29
It's okay
ไหน
ไปคนเดียวนะ
หาเรื่องไปให้ได้เลย
It's okay
ไปให้ได้อะไร
อ๋อ It's okay feeling good ชอบอะไร It's okay มันอ่ะ
เงินฟรีเงินฟรี200,000เงินฟรี200,000สนใจเปล่า
ใครยืนให้สองคนดีกว่าให้สองคน
อุ้ยสองคน
ใช่ใช่คนที่หนึ่งกับที่สองที่หนึ่งได้200,000ที่สองได้100,000
โซโล่ถูกไหม
โซโล่โซโล่ไม่มีพวกทั้งนั้นโซโล่ใครยืนคนสุดท้ายรับเลย
ก็ไม่รู้
เอาดีดิรออะไรอ่ะ
เฮ้ยห้ามใช้ปืนนะห้ามใช้ปืนนะเล่นอาวุธกันทุกคนนะห้ามใช้ปืนนะ ห้ามใช้ปืนนะ โอเคไหมมาตินห้ามใช้ปืนนะ
ทีมไม่เล่นทีมไม่เล่น ทีมต้องเก็บเนี่ย
กูเอาพี่สมกันเลยแล้วกัน <laughs> เล่นไม้แล้วกัน วันดีเฮียดาวินนี่เด็กเฮีย ไอเด็กเฮีย ไอเด็กเฮีย
มันวิ่งอย่างเดียว
เด็กเฮีย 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 เฮีย เด็กเฮียนี่เอากูไอสัตว์ เด็กเฮีย เด็กเฮีย เด็กเฮียดาวิน ไว้เขาตีกันเองอ่ะ เดี๋ยวว่าอาจารย์ต่อเลยเดี๋ยว ว้าย อาจารย์จะเอาใช่ไหมล่ะ เด็กเฮียดาวินนี่เด็กเฮีย สัตว์มึงนี่มันเด็กเฮียจริงนะไอเด็กแบบไอเด็กเป็ด เฮียโง่ ควาย เจนเพื่อนโชคเราคุยกันได้เพื่อน
เดี๋ยวเรา แบ่งคนละแสนสองแสนเพื่อน
เออ
หมอฝั่งนู้นมันชุบแล้วอ่ะ
มาเราให้คนอื่นเขาบ่นก่อนเพื่อน ให้คนอื่นเขาตีกันก่อนเพื่อน
เหมือนจันพิงเขาอยากมีกูนะ ว้าวว้าว ว้าว ว้าวว้าวยาฮู
อย่าฆ่ากันเองทำไมคนกันเอง
ดันหน่อยครับจะยืนเฉยครับดันหน่อยครับดันหน่อยครับโอ้โห
พี่จุกยาพี่จุกยาเล่นอยู่พี่จุก
ตายแล้วสุด
ยา
เจอตายแล้วตายใช่ใช่ตายแล้วเหลือห้าเหลือห้า
เว้ยเหี้ยพวกกระจอกเหี้ยเอาแต่แอบ
เอ้ยไปตู้หน่อยดันหน่อยครับดันหน่อย
แอบไอ้เหี้ยกาก
ดันหน่อยครับดันหน่อยครับ
ตายไปแล้ว
ไอ้จุกตายแล้ว
ไอ้มึงแอบ
ไอ้นี่ไม่เกี่ยว ตีมันเกี่ยวของฟรีดิ
ได้มึงอยากให้กูเข้าไปเอี่ยวนะไอ้เธอไอ้ตัด มึงอยากเจอปีศาจที่แท้จริงใช่ไหม
สวยโชค ว่าเขาลุมอ่ะ มาดิได้ เป็นพวกกันนี่เฮีย โอ้ เขาพวกกันไอ้สัตว์ พี่พิงค์อ่ะ เขาพวกกัน3 คนนะไอ้เฮีย เอ้ยยาฮู ยี่ฮ่า เอามาดิมาจานมาจานมา หลุดเดี่ยวกูเอี่ยวหมด หลุดเดี่ยวกูเอี่ยวหมดเฮ้ย
ไอ้เด้อ
ไป คุยเหอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งพวกกันไอ้สัตว์ แม่งเล็งพวกกูก่อนเห็นป่ะดูดิมันเล็งพวกกูก่อนไอ้เหี้ยคุย หมอชุบแล้วชุบเลยชุบเลยชุบเลยครับผมมีนี่ครับ
ฮะ
ผมมีเรื่องต้องคุยครับ
ครับ
เฮ้ยเขาพวกกันเขาพวกกันเขาพวกกันพี่จูโฮเขาพวกกันเขาพวกกันพี่บดีพี่พิงอ่ะเนื้ออ่ะพวกกันเอารออะไรอ่ะรออะไรพวกกันป่ะพวกกันป่ะพวกกันพี่พวกกันอ่ะพี่สามคนพี่พวกกัน พวกกันพี่จุกถามพี่จุกดิพี่จุกเขาพวกกันป่ะพี่จุก
จริงเขา
เออพวกกันพี่จูโฮเขาโกงเขาโกง เขาพวกกัน
ครับ
เขาพวกกันพี่โจโฮไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาพวกกัน เขาพวกกันแล้วทำไมพี่ไม่ตีพี่พิงบ้างอ่ะตีอะไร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 ผมไล่ตีพี่พิงอยู่พี่มาลุมผมสองคนโอ้
ยอมนะผมไม่ยอม
ผมไม่ยอมนะเนี่ยไม่ยอมผมไม่ยอม ผมไม่ยอม
ว่า
ผมไม่ยอมกับพวกกันกับพวกกัน
ไม่มีหลายรอบมีหลายรอบ
กับพวกกันโอ้โหพวกกันนะดูดิแบ่งตังค์กัน3 คน200,000
ไม่ได้แบ่ง
พวกกัน
แบ่งกันคน
เออพวกกันโอ้ พวกกัน
950ดูมันทำตัว
พวกกันน่ะเล่นพวกกันน่ะมันดูออกเลยไม่ตีกันเลย เฮีย
313เต็ม
มึงว่าไง
328 408
416
มันทำอะไรเพื่อนเราวะ รอดิ
416
เรียบร้อย
มีอะไรวะ
แต่พี่เจบอกให้ฆ่าพี่ใครไม่รู้
ไม่มันจะล่อมึงอ่ะมันจะฆ่ามึง
ใช่เหรอ
มันจะฆ่า
ปล้นได้เหรอ
ไอ้หนูมีอะไรจะคุยมัน
ไม่รู้ปล้นไม่ได้เลยปล้นเขาเถอะปล่อยเขาไปเถอะ
เออไปแล้วพี่ไปทำงานต่อ
จะฆ่ามึงอ่ะ
โรงพยาบาลไหมหรือว่า
พี่เจยืมเทล่าหน่อยดิพี่เจ
ใช้อยู่ไอ้สัตว์กูจะใช้อะไรอ่ะ
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
นี่ไงกูใช้อยู่นี่ไง
ไหนอ่ะ
สัตว์ เป๊ปไปไงเนี่ยไอ้เป๊ปยังไงเนี่ยเพื่อน
หมอครับหมอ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 
ยังไงเนี่ยมึงไง
หมอกลับโรงพยาบาล